โอเคครับแบงค์จาก FPVthai นะครับ จะขอมาสอนวิธีการใช้ เจ้าตัว Bumblebee นะครับ Digital อ่า Bumblebee Digital พร้อมกับ รีโมท ที เอ็กซ์ สิบหก เอส นะครับ ตัวนี้มาพร้อมโมดูล Crossfire นะครับ สำหรับบินไกลแล้วก็แบตเตอรี่นะครับที่ใช้ใช้ สี่ เอส หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์นะครับ จาก จี เอ็น บี อ่ะ มาดูที่รีโมทก่อนนะครับ อ่ะ รีโมทนะครับ มีปุ่มมากมายนะครับ ที่เราใช้มีแค่หนึ่งครับ เอส เอฟ arm โหมดนะครับ เป็น เอส ดี เป็น Angle Horizon Acro ครับ Buzzer ครับ เอส เอ เอส บี คือ จี พี เอส นะครับ เอส บี คือ จี พี เอส อันนี้คือ reset เวลาครับ ฮะ โอเค เปิดรีโมทก่อน กดค้างตรงกลางครับ เปิด รีโมท
Welcome to OpenTX.
อ่า พอเข้ามาที่รีโมทเนี่ย จะเห็นได้ว่าหน้าจอจะเป็นแบบนี้นะครับ แต่ว่าบางทีอาจจะเข้ามาหน้าจอนี้ ซึ่งหน้าจอที่สำคัญนะครับ คือหน้าจอนี้นะ หน้าจอสีฟ้านี้ ทำไมมันถึงสำคัญ เพราะว่า ถ้าเราบินแบบไม่มีแว่นนะครับ ค่าพวกนี้คือค่าความแรงของคลื่นวิทยุต่อโดรน ถ้าเกิดมันต่ำเนี่ย มันอาจจะทำให้โดรนหลุดและบินหนีไป อันนี้คือค่า Z ก็คือค่า จี พี เอส จำนวนของ จานดาวเทียมที่มัน สามารถรับได้ณตอนนั้น แบตเตอรี่ที่เหลือนะครับ จากโดรน แล้วก็เวลาที่มันบินไปนะครับ ถ้าเรา arm ปุ๊บเห็นไหม ปรับสวิตช์ arm ข้างบนนะครับ ตรงนี้ปัดเข้านะ จะเห็นว่าเวลาเนี่ยมันเดินถอยหลัง ครับ ก็คือโดรนตัวนี้มีระยะเวลาบินประมาณ สาม นาทีต่อแบตหนึ่งก้อนครับ โดยประมาณเฉลี่ยนะครับ นะ แต่ว่าก็ไม่เชิงเสมอไป เพราะว่าถ้าอยากเล่นให้ถนอมแบตนะครับ แบตเนี้ย นะ มองไม่เห็นนะ เห็นไหม แบตนี้มันหมดที่ สิบสี่จุดแปด โวลต์นะครับ เพราะฉะนั้น ไม่แนะนำให้เล่นต่ำกว่า สิบห้า โวลต์นะฮะ สิบห้า โวลต์นี่คือสุดๆละ พอแต่แบตเนี่ยเต็มที่ สิบหกจุดสี่ โวลต์นะครับ จำไว้นะครับ ห้ามเล่นต่ำกว่า สิบห้า โวลต์นะครับ สำคัญมากๆ อ่ะ มาดูที่โดรนกัน ตัวโดรนนะครับ มีอะไรบ้าง ตัวโดรนเนี่ยเป็น ดี เจ ไอ Air Unit นะครับ พร้อมตัวระบบบันทึกภาพในตัวนะครับ อ่า ตัว ดี เจ ไอ Air Unit เนี่ยต้องใช้คู่กับแว่น ดี เจ ไอ เอฟ พี วี เท่านั้นนะครับ ถึงจะใช้แว่นได้ ข้างในเนี่ยจะเห็นว่ามันมี ที่ใส่เมมอยู่ข้างหลังนะครับ ข้างล่างคือที่ใส่เมม ข้างบนคือที่ต่อ ยู เอส บี เข้า กับ Betaflight นะครับ ก็คือวิธีปรับค่าโดรน ถ้าอยากจะบันทึกภาพเนี่ยก็ต้องใส่เมมเข้าไปตรงนี้นะครับ ถึงจะถึงจะใช้บันทึกภาพได้ นะ จริงๆแล้วเนี่ย Air Unit เนี่ยมันต้องลองใช้ แว่นนะครับ เพื่อบังคับ แต่ว่าตอนนี้เซตไว้ให้ว่ามันบันทึกอัตโนมัตินะครับ ถ้าไม่มีแว่นเนี่ยมันจะเซตค่าใน Air Unit ไม่ได้นะครับ นะ โอเค ต่อไปนะครับ มาเริ่มวิธีการบินกันนะครับ เมื่อเราเสียบแบตนะครับ สำคัญมากนะครับ สายนี้ ให้เอามาเสียบไว้ข้างบนนะครับ หรือหาหนังยางมามัดไว้นะครับ ไม่ให้มันลงไปโดนใบนะครับ ไม่งั้นแบตจะเสียนะครับ เสียบแบต จะเห็นค่าตรงนี้ขึ้นเห็นไหมครับ Link Quality นะครับ คือโอเค หนึ่งร้อย คือถูกต้องนะครับ ตัว อาร์ เอส เอส ไอ เนี่ยห้ามเล่นต่ำกว่าลบห้าสิบนะครับ แบตเตอรี่ตอนนี้อยู่ที่ สิบสี่จุดเจ็ด โวลต์ คือแบตเตอรี่หมดนะครับ ต้องเติมต้องไปชาร์จแบตก่อนนะครับถึงจะเล่นได้ ตอนนี้ จี พี เอส ไม่ล็อก ก็ยังบินได้นะครับ จี พี เอส ไม่ล็อกเราก็สามารถให้ arm ได้ เพราะฉะนั้น ต้องระวังนะครับ กดปุ๊บ ตรงนี้นะ ข้างบนซ้ายกดหนึ่ง นะหาที่บินที่ค่อนข้างกว้างนะครับ ในการบินตัวนี้ เพราะว่า ถ้าบินที่แคบเกินไปอาจจะทำให้เสียหายได้นะฮะโดรน อย่าบินสูงครับ บินใกล้ๆพื้นไว้ก่อนนะครับ ทีนี้นะ เวลาเล่นเนี่ย พยายามจับโดรนและรีโมทคนเดียวอย่าปล่อยให้ลูกจับ ตัว รีโมทเราเดินไปเก็บโดรนนะครับ ไม่งั้นลูกอาจจะปัด arm แล้วมันอาจจะพุ่งเข้าใส่หน้าเราได้นะครับ สำคัญมากๆนะครับ โอเค ทีนี้ก็ต่อไป รีเซ็ตเวลานะครับ ก็กดตรงนี้เพื่อรีเซ็ตเวลา เดินหน้านะครับ เอียงซ้าย หมุนตัว ขึ้นลงนะครับ ตอนแรกๆจะตกบ่อยนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าบินสูง บินใกล้ๆพื้นเข้าไว้นะครับ วิธีใช้ จี พี เอส Rescue นะครับ ถ้าเกิด เปิดเสียบไว้เนี่ย จน จี พี เอส มันล็อกเนี่ย จี พี เอส เนี่ยใช้เวลาประมาณ สิบ นาทีในการล็อกนะครับ ใช้เวลาประมาณ สิบ นาทีในการล็อก พอมันจะทำงานก็ต่อเมื่อบินไปเกิน หนึ่งร้อย เมตรนะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามันไม่เกิน หนึ่งร้อย เมตร ถ้าเราไปสับสวิตช์ จี พี เอส Rescue ขึ้นคืออันนี้ มันก็ตกเลยทันทีนะครับ สำคัญมากๆที่ต้องรู้นะครับ สำคัญมากๆ มันไม่ทำงาน ต่ำกว่า ร้อย เมตร ไม่ทำงานนะครับ โอเค ถ้าทำเป็นไม่ได้ก็อย่าไปใช้มันเลยนะครับ ตอนนี้ เซตไปให้คือถ้าเกิด มันสัญญาณหลุดมันจะเข้า จี พี เอส Rescue เองนะครับ โอเคเนาะ โอเค อ่า อันนี้คือคร่าวๆกับการใช้เจ้าตัว อ่า ดี เจ ไอ Bumblebee นะครับ แล้วก็ อ่า Remote X อ่า ที เอ็กซ์ สิบหก เอส วิธีการชาร์จแบตรีโมทนะครับ อยู่ข้างล่างนะครับ ชาร์จ ยู เอส บี Type C ตรงนี้นะครับ ส่วนถ้าเกิดจะเล่น Simulator ให้ให้ใช้พอร์ตข้างบนนะครับ เป็น Type C ข้างบน โอเค แค่นี้ครับ ถ้ามีคำถามก็ไลน์มาถามได้เลยครับ ขอบคุณมากครับ